สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของจีน กับ วี ไอ พี นะคะ จีนเช้าจีนบ่าย วี ไอ พี เช้าบ่ายนะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับตัวเด่นของเราก็คือแปดกับหนึ่งจีนเช้านะ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดห้า แปดหก แปดเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งแปด หนึ่งศูนย์แปด ศูนย์สามสาม สามแปดหนึ่ง แล้วก็ศูนย์หนึ่งสาม จับคู่ก็ศูนย์แปด ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม เนาะ แปดหนึ่ง แปดศูนย์ แปดสาม หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งแปด จับเอาง่ายๆสั้นๆเนาะ ต่อไป วี ไอ พี เช้า หนึ่งกับสี่ สองกับห้า แต่เราจับหนึ่งกับห้าให้นะ หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งห้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าเจ็ด จับคู่ก็หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า สองหนึ่ง สองสี่ สองห้า ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าสอง สามหนึ่ง ห้าหนึ่ง ห้าเจ็ด ศูนย์สองสี่ แล้วก็หนึ่งสี่สองนะคะ สี่สองห้าเด้อ จับหันเอานะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ต่อไปจีนบ่าย สองก็ห้า สี่กับเจ็ด สอง ก็สองศูนย์สองสี่ สองหกสองแปดเนาะ เราจับตัวเด่นก็คือสี่กับเจ็ดนะคะ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ดนะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเก้า เด้อ สี่สองเจ็ด สองห้าเจ็ด สี่เจ็ดหนึ่ง แล้วก็หนึ่งห้าเจ็ด จับคู่ก็สองสี่ สองห้า สองเจ็ด สี่สอง สี่ห้า สี่เจ็ดนะคะ ห้าสอง ห้าสี่ ห้าเจ็ด ต่อไปจีน วี ไอ พี บ่าย ตัวเด่นก็คือสองกับห้า หนึ่งกับแปด สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสอง สองห้า สองแปด ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสี่ ห้าแปด ห้าแปดสอง สองห้าหนึ่ง หนึ่งสี่สอง สองหนึ่งแปด แล้วก็แปดหนึ่งห้าเนาะ หรือจะหนึ่งห้าแปดก็ได้เด้อ จับคู่ก็สองหนึ่ง สองห้า สองแปด หนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งแปด ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าแปดนะคะ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดห้าเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ จับคู่ด้วยกันนี่เด้อทั้งสี่แนวทางนี่แปดกับหนึ่งมาเหมือนกันก็จด สองกับห้ามาเหมือนกันก็จด สองกับห้ามาเจอกันคือ วี ไอ พี เช้าจีนบ่าย จีน วี ไอ พี บ่ายเนาะ อันไหนที่มันต่างกันก็เพิ่มเข้ามา ตัวไหนที่มันเหมือนกันก็จด โชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ หุ้นทุกหุ้นอย่าลืมมาเลขมันออกสลับกันเด้อ